พัสดุมาแล้วค่ะทุกคน เขามีเรื่องจะเล่าให้ฟังนะคะ ก็คือเขาเนี่ย ตั้งแต่ชอบ Treasure มาเขาไม่เคยมีเมนเลย ชอบทั้งวงอะเอาง่ายๆแต่เพิ่งมาค้นคลิปตัวเองเมื่อแบบ1 ปีที่แล้ว แล้วก็รู้ว่าตัวเองอะวอลแวร์พูดถึงคนนี้บ่อยมากแล้วถ้าเขาวอลแวร์ถึงคนนี้มากขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย คนนั้นคือเมน แล้วเขาก็ได้เมนมาแล้วนะ ก็คือน้องโดยองค่ะและสิ่งนี้ที่เขาซื้อมาเนี่ยหนึ่ง item ที่น้องโดยองเนี่ยใส่ช่วงนี้บ่อยมาก คือเขาตัดสินใจไม่นานเลยที่เขาจะซื้อนี้นะคะ เพราะว่าเขาชอบโดยอง แค่นั้นเลยค่ะทุกคน เพราะว่าแค่ชอบโดยองนะคะ ชอบตื่นเต้นอะตื่นเต้น ตื่นเต้น ดูพร้อมๆกันดีกว่าหนึ่งสองสาม อุ๊บ คือกำไลแพนโดล่าเองนะคะทุกคน แต่ว่าตัวเนี้ยมันเป็นรุ่นที่โดยองใส่จริง ๆนะคะ และช่วงเนี้ยใส่บ่อยมาก ราคาในไทยน่าจะอยู่ที่ 4,000 มั้ง พอยของมันก็คือนี่ค่ะ จะมีดอกเดซี่เห็นไหมทุกคนเห็นดอกเดซี่ไหมเนี่ยโดยองใส่รุ่นนี้เลย แล้วน้องใส่แบบไม่มี charm ไม่มีอะไรทั้งนั้นก็คือแบบใส่เข้าไปเลยนะคะ ภาพที่น้องถือแบบน้ำลิ้นจี่ก็อันนี้นะคะทุกคน น้องใส่ทั้งตอนที่ถ่าย vlog
이제 아침부터 EDM부터 시작해서 지금 퇴근
แล้วก็ตอนที่ไปมานิลาก็ใส่ มาที่ไทยก็ใส่ ตอนขึ้นคอนเสิร์ตก็ใส่ ขากลับจากไทยไปเกาหลีก็ใส่ แต่ว่าจริงๆกำไลเนี้ยใส่ตั้งแต่ตอนที่อยู่เกาหลีแหละ นี่ทุกคนก็หลังจากที่หาเมนมาเนิ่นนานได้เมนแล้วนะคะทุกคนดีใจกับเขาด้วยนะคะ ตอนนี้เขาชอบน้องโดยองมาก อย่างหนึงที่เขาลืมบอกนะคะ เสื้อแบบคาร์ดิแกนตัวนี้นะคะฮารุโตะกับโดยองก็เคยใส่แต่ว่ามันเป็นการใส่แบบใส่ทำงานใส่แบบถ่ายเล่นเกมซูเปอร์สตาร์ YG ก็คือใส่ตัวนี้นะคะ โดยองใส่ตัวนี้ เขาเพิ่งมารู้ตัวเองนะคะ ว่าเขาเนี่ยเมนคือใคร โอเคค่ะสำหรับวันนี้เขาต้องจบการรีวิวนะคะ ขอบคุณที่ทุกคนแวะเข้ามาดูกันนะคะ อันยอง.